อารมณ์ดีไงมาให้นอนจกพุงจกจกจก ง่วงนอนนะคุณชายของง่วงนอนมั่งมีครับไม่เอาจึกจึงจึง อ่ะสู้เหรอสู้มือเหรอสู้มือเหรอไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเริ่มโตแล้วนะเพื่อนๆงับเล็กๆสงสัยจะ เริ่มจะฟันเยอะ เริ่มจะหมั่นเคี้ยวมั่งมีไม่เอา จึ๊ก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 อย่างนี้ต้องเอาไปปล่อยวัดดีไหม ปล่อยวัดดีไหมไอ้อ้วนไอ้อ้วน <laughs> พุงย้วยพุงย้วยดูดิเพื่อนๆ ไม่เคยได้ จกพุงหน่อยสิจกพุงหน่อยสิ เอาสิเอาสิสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอไอ้อ้วนสู้เหรอดูหน้าเด้ดูหน้าขี้โกงหน่อยเด้อะจึ๊ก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 ง่วงนอนหนูก็ไปนอนสิครับ ครั้งแรกนะเพื่อนๆที่เขาให้ จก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 ดูพุงดิพุงย้วยพุงย้วยโอ้โหดูดิอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูหน้าตาดูหน้าตาแบบ หาเรื่องเขาบอกว่าหาเรื่องเขาบอกครับอ่ะจึ๊ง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  อ่ะจึ๊กจึ๊ก อือหือ หน้าตา สู้เหรอสู้เหรออือหือ อะจกพุงหน่อยสิอะพุงย้วยย้วยอะพุงย้วยย้วยอ่า น้องมั่งมีบอกว่าตอนนี้ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับใครที่ติดตามผมตั้งแต่วันแรกที่เจอผมทั้งผอมทั้งมีแต่กระดูก วันนี้ผมมาบอกว่าผมโตเป็นหนุ่มพุงย้วยแล้วครับ แล้วกำลังดื้อด้วยเพื่อนๆดื้อมาก แค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย